สักหน่อยนิดหน่อย อืม วันนี้เรามาให้ทานชีวิตวัวควาย การให้ทานชีวิตทำให้อายุอายุเรายืนได้นะ อันนี้เป็นเรื่องจริงทีเดียวพุทธเจ้า ว่าไว้เช่นนั้นแล้วอาตมาก็ เอ่อเมื่อเกิดมาใหม่ๆแม่บอกว่าอาตมานี่อายุไม่ยืนหมอก็บอกว่างั้น แต่อาตมาก็เวลานี้อายุ อายุอาตมาเวลานี้ก็แปดสิบเก้านะ <laughs> ใกล้ การให้ทานชีวิต ทำให้อายุเรายืนได้ อาตมาก็ทำมาตั้งแต่ ปล่อยปลา ต่อมาก็ปล่อยทุกอาทิตย์เลยแม้กระทั่งเดี๋ยวนี้ก็ยังปล่อยอยู่ แล้วอืม ปีนึงก็ปล่อยปล่อยวัวปล่อยควาย ที่แรกก็ปล่อยปีละตัวทีนี้ก็ หลายหลายปีก็มาก็ห้าตัวปีนี้ ห้าตัวทุกปีมาแล้ว ทำให้อาตมาอายุยืนได้จริงๆ เพราะฉะนั้นอาตมา แปดสิบเก้านะ ผมว่า ก็ ทำให้อาตมาอายุยืนได้จริงๆ พอไปประมาณวันนี้ การที่ญาติโยมมา มา อนุโมทนาด้วยก็เป็นการดี แต่ปีนี้ คนมันไม่ไม่ค่อยมากเพราะกลัวโควิด แต่ทุกปีทุกปีนี่คนแน่นเลย วันไหนปล่อยวัวปล่อยควายนี่ รู้คนมาจากไหนจากไหน ญาติโยมที่เก่าแก่อายุยี่สิบครบประมาณยี่สิบปีก็มารวมวันนี้แน่นหมด ทำให้อายุยืนจริงๆ การที่ญาติโยมมา มาปล่อยควายวันนี้มันมีมีมีไม่กี่คน กลัวโควิด เพราะฉะนั้นนี่อาตมาอยู่ที่เชียงราย วันนี้ปล่อยวัวปล่อยควายกี่ตัววันนี้ ฮะ ปล่อยวัวปล่อยควายกี่ตัว เอ๊ะ ปล่อยวัวปล่อยควายกี่ตัววันนี้ เอามาดูมาสิ
ได้หนึ่งร้อยสี่สิบตัวครับ หนึ่งร้อยสี่
ร้อยสี่สิบเหรอ นะวัวกี่ตัวควายกี่ตัว
ควายแปดสิบแปดครับ แปดสิบแปด วัว ห้าสิบสองห้าสิบสอง
วัวห้าสิบสอง
วัวห้าสิบสอง
เออ เออ
เขียนตัวเลขให้
ขอ ขออนุโมทนาทุกคนทุกคนที่มาร่วมกันปล่อยวัวปล่อยควายวันนี้นะ ขอให้อายุยืน อายุยืนจริงๆ อาตมาก็ยังเที่ยวได้อยู่ ทั้งที่หมดแรง สุดยอดของความแก่ แปดสิบเก้า ตอนนั้นไปกับท่านติงไปที่ นิวซีแลนด์ยังแข็งแรงนะ ไปมาได้ขึ้นเครื่องบินได้อะไรได้สบายตอนนี้หมดแรงแล้ว
ไปถึงอ่ะ
ท่านดูกันนะ เห็นนะท่านดูนะ เดี๋ยวปู ควายแปดสิบแปดครับเห็นแล้วเนี่ย
เออ นี่ควายนะ แปดสิบแปดเออเห็นแล้ว วัวห้าสิบสองเห็นแล้ว อนุโมทนา
เดี๋ยวมันจะมีเพิ่ม
อนุโมทนาทุกคนที่มาร่วมกันในงานปล่อยวัวปล่อยควายวันนี้ ขอให้ทุกคนจงอายุยืน พลานามัยแข็งแรง พร้อมจะปฏิบัติหน้าที่ การงานได้มีประสิทธิภาพ สามารถจะ ปฏิบัติปฏิบัติตามคำสอนของพระเจ้าได้ ตราบจนถึงมรรคผลนิพพานนะ ขอให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรือง เอาเดี๋ยวรับพรหน่อย ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวิโตดินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมมังคิปเมวะมิจตุ สัพเบปุเรนตุสังกัปปาจันโดปนะโสยะถามณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ
สัพพะโลโควินัสตุ
มาเตภวัตวันตรายโย
วัต รา
สุขีทีฆายุโก
สุขีดีคายุโกภวะ อาภิวาทนาสีลิสาจังวุธา
อภิวา ทนิจพุทธปจายโน ชา
อาตาโลธัมมวัฏันติ
ตา
อายุวโน
อายุ วัน
สุขัง บาลัง ด้วยอำนาจแห่ง ความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยคือพระพุทธธรรมพระสงฆ์ และด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่โยมได้ทำแล้วมีทานศีลภาวนามีผลใดที่โยมปรารถนาขอความปรารถนานั้นจงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จ สิทธมัตถุสิทธมัตถุสิทธมัตถุอิทังพรังเอตัสมิงรัตนัตยัตมิงสัมปัสสาดนเจทัสโส วาตุสาปมังคาระ รักขันตุสาบเดวตา สาบบุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสาบมังคาระ รักขันตุสาบเดวตา สาบธัมมานุภาเวนะ สดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสาบมัง รักขันตุสาบเดวตา สาบสังฆานุภา นะสดาโสทีภวันตุเต เอาขอให้มีอายุยืน ร่างกายแข็งแรงมีสุขภาพดี ตราบถึงมรรคผลนิพพานในกาลอันเร็วพลันเทิน เอาปล่อยควายปล่อยวัวปล่อยควายไปดูสิ
อ่าชมวัวครับชมวัว
ดูซิพาไปดูซิพาไปดูดูหน่อย หลวงปู่ไปดูหน่อย อ่าไปแล้ว
มาดูแล้วให้ปล่อยเลยเนี่ยมันกลัวมันยืนไม่ไหว
ปล่อยได้ไหมเนี่ย ปล่อยปล่อยได้เลยนะ เดี๋ยวผมไว้ก่อน
เฉพาะคนเข้ามาดูไลฟ์
เดี๋ยวรอ เดี๋ยวเดี๋ยวรอ
โอ้ ผอมเกินวัวควาย <laughs> เออคราวนี้เนี่ยกลับบ้านอ้วนๆนะทีนี้นะ โอ้โห ผอมโซเหลือเกิน โอ้โหเอากลับไปอ้วนๆนะกลับไปบ้านอ้วนๆนะนะ เอาละ
ให้ฝั่งนู้นก่อน ฝั่งฝั่งเดิมก่อนแล้วค่อยเดินกลับ ครบทุกตัวครบทุกตัว
หมดแล้วค่ะ ฝั่งนั้นหมดแล้วค่ะ
แล้วเหรอของเราท่านใช่ไหม
ค่ะ
มีชื่อใครบ้างช้าช้าช้าๆ โอ้
แสงไม่เห็นค่ะ
ดีเลยเยอะ
โอ้ คนนี้อ้วนหน่อยไหม เออตัวไก่ ไก่ขนมันเห็นมันตัวอ้วนหน่อย
ยม
ชัด
เอาตรงเนี้ย
ห้าตัวนี่หน่อย
มันมันคนเลยครับผม
เอาห้าตัวนี้หน่อย
ที่ห้าตัวนี่หน่อย ที่ห้าตัวของหลวงปู่ครับ
เอออ้วนเพื่อน
อ้วนกว่าเพื่อน
ที่มาช่วงได้เมื่อกี้ที่ที่
เออเอาไปบ้านนะไอ้วัวควาย เอาบ้านไป
ครับครับผมครับ รีบทำเลยครับ
เดินใหม่ไหมคะ
อีกรอบไหมครับ
พอแล้วพอแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว
พอพอพอแล้วค่ะ ค่ะลูกปิดกล้องเลยนะคะ
ปริชาตินะ อ่ะเดินเดินอ่ะเดิน ทักทายโยมหน่อย
โอยไปเลยเอาไปเลยหอบใหญ่ๆ
ตัวใหญ่
แต่มันไม่ยอม เราไม่ยอมไม่ยอมเขาอิ่มอยู่ไหมอ่ะ แต่ตอนนี้ของใส่ถุง
ตัวนี้ไม่น่าใช่ค่ะ ไม่มีชื่อ
ทำไมตัวใหญ่แล้วเนี่ย
อันนี้ของหลวงตากฤษณะค่ะวัวหกควายสี่ตัวค่ะ
โอ้สิบตัวแล้วหลวงพ่อ เออ
เดี๋ยวหายอยู่ค่ะเด็กนั่งหลวงปู่ เขาไม่ได้ติดชื่อบอกแป๊บนะคะ
อันนี้ของ ที โอ ที นะคะ กินไหม ตัวนี้ค่ะพี่ นี่ตัวนี้อ่ะ อุ้ยน้ำตาไหลนี่นี่ดูตัวนี้นี่น้ำตาไหลเลย
เออ เออน้ำตาไหลจริงๆนะ โอ้น้ำตาไหลเลย
หลวงปู่ตัวนี้น้ำตาไหลเลย
เออนั่นเห็นแล้วน้ำตาไหลเลย
อ้าวเคี้ยวเข้าไป ไหวไหม
มันก็ไหลร้อน
น้ำตาไหลเลยอ่ะ
เออเห็นแล้วน้ำตาไหลหมดอ่ะ โอ้โหน้ำตาไหลเลยนะ ผมไปแล้วมีชีวิตรอดแล้วพวกนี้
ตัวนี้อิ่มแล้ว เพราะมันกลัวมัน
โอ้โห
มาเร็วมาเร็วมา นี่มา
หาพ่อด้วยป้าด้วย ให้หนึ่งค่ะให้หนึ่ง
ร้องไห้ตาแดงเลย อ้าว นี่เป็นกรรม
เอานะเอานะ พร้อมนะหนึ่ง
ตัวนี้ร้องไห้ตาแดงเลยอ่ะ
ไหนโยกไหน
ไม่ใช่
หนึ่งสองสาม
มารับเปล่า
เห็นดิ หนึ่งสองสามอีกทีหนึ่ง
สนุกไหมคะคุณศึกษา สนุกไหมคะ
นี่เจ้าหน้าที่ก็มารับเปล่า
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีเหรอ ไปแล้ว แล้วใครรับผิดชอบต่อไปเนี่ย
ปกติก็เป็นเจ้าของฟาร์ม
ฮะ
มันต้องกักตัวก่อนนะพวกนี้ ต้องกักตัว
กำลังเพลินเลย
โรคก่อน แล้วก็ค่อยกระจาย ปกติใช้เจ็ดวัน
เป็นวันเลย
สิบวันนี่แหละ เดี๋ยวให้ดูโรคก็ตัวนี้มันมีโรคแพร่เชื้อ โรค
อันนี้หยิบไปได้ค่ะ
ก็เป็นจุด วันที่คุณบิน
ไม่มีเจ้าหน้าที่มารับผิดชอบเลย
อืม เจ้าที่กลัวโควิด โอเคนะครับเรียบร้อย
เรียบร้อย
โอเคครับ ออฟไลน์นะครับเรียบร้อย